ก่อนที่เราจะไปทำการถอดประกอบรถ MINI Z นะครับ ที่เป็นตัว basic เริ่มต้นหรือที่เขาเรียกว่า RTR หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Open Box นะครับ ก็คือเป็นรถ Ready Set นะครับ ที่ชัสซีเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาอธิบายเครื่องมือนะครับ ที่อยู่ในกล่องที่ให้มานะครับ ในตัว Ready Set นะครับ ก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับ สีดำๆที่อยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะครับ ก็คือนี่นะครับ 1 2 3 3 ชิ้นนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่มาให้อยู่ในกล่อง Ready Set นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ มาดูกันครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ถอด น็อตล้อนะครับ นี่นะครับน็อตล้อที่อยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับ อันนี้ใช้สำหรับถอด pinion นะครับ ตัว pinion นะครับ ที่ตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ครับไว้ สำหรับเสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็ งัดขึ้นครับ เพื่อจะถอด pinion ของมอเตอร์นะครับ แต่จะถอดได้ยังไงก็คือต้องถอดมอเตอร์ ออกมาก่อนนะครับ ออกไปจากห้องเครื่องหลังก่อนนะครับ ไม่สามารถถอดอย่างนี้ได้นะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวห้องเครื่องนะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 ครับ ชิ้นที่ 3 นี้อันนี้เรียกว่า pairing stick นะครับ ใช้สำหรับกดปุ่ม pairing นะครับ เพื่อทำการ บายรถ ตัวรถกับตัวรีโมทนะครับ แต่ถามว่าอุปกรณ์ 3 ชิ้นนี้สามารถถอดประกอบรถได้ทั้งคันไหมไม่ใช่นะครับ ต้องมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในการที่จะขันน็อต ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในรถ แล้วก็การคีบอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในรถบางทีเราใช้มือเราหยิบเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับ ใช้เป็นอุปกรณ์คีบจะถนัดกว่าครับ เพราะสังเกตว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้เราก็จะมาแนะนำ ชิ้นส่วน ที่ จะต้องใช้อุปกรณ์ แต่ละ เครื่องมือแต่ละชนิดในการที่จะมาถอด นะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกตัวนี้ก็ใช้สำหรับไขน็อตนะครับ ไขน็อตที่เป็นหัวแฉกทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในรถ MINI Z นะครับไขได้ ทุกตัวเลยนะครับ อันที่ 2ก็จะเป็นบล็อกสำหรับถอดล้อนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ คือทำไมถึงต้องมีบล็อกถอดล้อครับ เพราะว่า ล้อบล็อกที่ให้มาเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ โอกาสใช้ไปมีโอกาสแตกหักง่ายครับ อันนี้ก็เลยต้องซื้อ อันนี้เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมที่สำหรับขันน็อตล้อนะครับ ชิ้นต่อมาครับ อันนี้เป็นตัวคีบครับ ที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่า ในรถเนี่ยอุปกรณ์มันค่อนข้างชิ้นเล็กครับบางทีเราหยิบไม่ถนัดใช้ตัวคีบจะง่ายกว่าครับเนี่ย คีบไป คีบสปริงออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออันนี้จะง่ายต่อการหยิบจับชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็กครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อมาครับ เป็นไขควงแฉก <coughs> เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วไขควงแฉกทำไมอันนี้มาอีก อันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังว่า ทำไมถึงเราต้องเลือกไขควงแฉกที่ มันไม่ใช่ด้ามใหญ่ขนาดนี้ เพราะอะไรครับดูนะครับความแตกต่าง อันนี้เป็นไขควงที่ผมใช้สำหรับในการประกอบรถ จากเกล1:10รถพวกนี้จะส่วนใหญ่จะเป็น น็อตตัวใหญ่ มีความแข็งแรงสูงกว่า ชัสซีเป็นอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะต้องใช้ไขควงที่มี ด้ามที่ใหญ่กว่าจับถนัดมือกว่าขันได้กำลังที่เยอะกว่า ส่วน MINI Z ครับ ไม่จำเป็นครับใช้ด้ามเล็กๆเรียวๆผอมๆก็พอครับเพราะว่าอะไรถึงเลือก ใช้ด้ามเล็กๆเรียวๆผอมๆครับ เพราะว่า รถ MINI Z เป็นชัสซีพลาสติกนะครับ ชัสซีพลาสติกก็จะมีโอกาสแตกหักครับถ้าเกิดเราขันแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รถเขาเป็นพลาสติกทั้งคันนะครับ คือไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงครับแค่ขันตึงมือก็พอครับ นะครับ ก็อันนี้คลิปนี้ก็จะฝากไว้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่แล้วยังไม่มีเครื่องมือ หรืออาจจะมีเครื่องมือแล้ว ก็ทำให้ นำมาใช้ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความระมัดระวังในการใช้เครื่องมือมากขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ ใน chapter ที่2นะครับ เราก็จะมาพูดถึงอะไหล่นะครับ ที่ใช้ประกอบรถนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆในตัวรถนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกกันเลยว่าอันไหนเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาแยกอะไหล่เจ้าคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็น MINI Z MR03 นะครับ เป็นคลื่น ASF นะครับผม ตรงนี้นี่ ASF 2.4 แล้วก็ตัวรถ เป็นห้องเครื่อง LM นะครับมอเตอร์ LM 102 มิลเป็นลือมังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแยกชิ้นส่วนเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาอธิบายทีละชิ้นนะครับ ว่าชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะครับ คันนี้เป็นรถแข่งในรุ่น Open Box นะครับ เคยได้รางวัล A3 นะครับ Main A นะครับ อันดับ 3 แต่ผมไม่ได้เป็นคนแข่งนะครับ เป็นคุณ9 PN Racing นะครับ เป็นคนแข่ง คุณ9แต่ตอนแรกนะครับ เริ่มแรกรถมีปัญหา ถึงกับต้องลงมาจากสแตนจากเวทีเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงแรก แล้วก็พอแก้ปัญหาเสร็จนะครับ ก็หล่นมาอยู่อันดับสุดท้ายเลย แล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปได้จนถึง อันดับที่ 3 นะครับ ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเลยแหละ ถ้าเกิดเป็นห้องเครื่อง MM นะครับ MM ธรรมดามันจะไม่มี friction damper มาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดฝาอันนี้ให้ดูด้วย แต่ว่าพวก บอร์ดกับ พวกชุดห้องเครื่องเซอร์โวนะครับ พวกชุดพวกนี้ผมมาขออนุญาตไม่ถอดให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี ตัวอย่างเป็นของจริงให้ดูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ มันก็จะประมาณนี้เนาะ ถอดออกมาแล้วมันจะได้ประมาณนี้ ชึบ ทีนี้เราจะมาอธิบายชิ้นส่วนต่างๆกันนะครับ เริ่มที่ชิ้นส่วนแรกนะครับ ชิ้นส่วนหลักของมันเลย ชิ้นส่วนนี้ก็คือเมนชัสซีนะครับ นี่ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ เมนชัสซีนะฮะ หลักๆที่อยู่กับเมนชัสซีก็จะมีเนี่ยครับ บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด ASF นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเซอร์โวนะครับ ก็คือ นี่ ทีนี้ผมจะ มาดูอันต่อไปกันเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นไอตัว ฝาปิดบอร์ดนะครับ ตัวนี้ 2.4 นะครับ บอร์ดบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น พวก VE นะครับ พวกบัตเลตจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นบอร์ดยาว ชิ้นต่อไปนะครับ ฝาครอบ เซโว อันนี้จะเป็น Y นะครับ ในตัวนี้จะมีทั้ง Y ทั้ง Narrow นะครับอันนี้ฝาครอบ Y อันนี้ฝาครอบ Narrow นะครับ ให้ดูกันชัดๆเลย ตรงนี้จะเขียนว่า N นะครับ อันนี้ Narrow ส่วนตัวนี้นะครับ Y W เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ ต่อไปนะครับ เราจะมาดู ปีกนกบนกันนะครับ ปีกนกบนนะครับ เป็นตัวทำหน้าที่กดสปริงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือปีกนกบนนะครับ upper arm นั่นเอง ต่อไปนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือสกรูปีกนกนะครับ upper arm pin ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ upper arm pin นะครับ ก็คือใช้ใส่ ไปในไอตัวรูปีกนกนี้อีกทีหนึ่งเนาะ เอาไว้ล็อกปีกนกกับ ฝาบนนะครับ ใส่ไปในร่องนี้ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้เป็นสปริงหน้านะครับ สปริงหน้า ติดกันแล้ว หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ สปริงหน้านะฮะ ของ MR03 กับ MA020 รู้สึกว่าขนาดสปริงความยาวมันจะไม่เท่ากันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้คือสปริงนะครับ ส่วนต่อไปปีกนกล่าง ปีกนกล่างก็จะมีทั้ง Y และ Narrow เหมือนฝาครอบ ห้องเกียร์เซอร์โวเลยนะฮะ นี่ ด้านนี้เป็นตัวเป็น Y นะครับ ตัว W ตัวนี้เป็น N นะครับ Narrow นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าจะใช้นะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนต้องเปลี่ยนคันชักอีกทีนึงนะครับ คันชัก หรือว่า tow bar นะครับ ชักเลี้ยว นี่ ผมให้ดูเป็นเซตเลย อันนี้นะฮะ อันนี้จะเป็น W0 นะครับ จริงๆ tow bar มีซื้อเปลี่ยนได้นะครับ เผื่อว่าใครอยาก เปลี่ยนเซตอันนี้ N0 นะครับ Narrow นี่ฮะในชุด สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนจากรถ Y เป็นรถ Narrow หรือเปลี่ยนจากรถ Narrow เป็นรถ Y นะครับ ในพวก รถตระกูลพวกOpen Box นะครับ ก็นี่เลยชุดตามนี้เลยนะฮะ ถ้าเปลี่ยน ชุดหน้านะครับ ชึบ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดู knuckle knuckle คือนี้นะฮะ ชิ้นนี้นะครับ เรียกว่า knuckle เดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า นี่นะฮะ knuckle หน้าตาประมาณนี้ ซ้ายกับขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ตัวนี้ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ knuckle ซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไป ตัวนี้ battery cover นะครับ หรือว่าฝาปิดแบตนั่นเองนะฮะเอาไว้ปิดแบตนะครับ ของแต่งก็จะมีนะครับ เป็นอลูนะครับสำหรับช่วยเรื่องระบายความร้อนของถ่านนะครับทำให้ถ่านแบบไม่ค่อยร้อนมากเนาะนี่นะครับ ต่อไปเป็นโช้คหลังนะครับนี่โช้คหลัง ในรุ่นทั่วๆไปมันก็จะไม่มีไอ้ตัวนี้มาให้นะครับ มันจะมีมาให้ก็จะมีเป็นห้องเครื่อง MM2 นะครับ 94 มิล แล้วก็จะเป็น LM 102 มิลนะครับ รุ่นใหม่ๆ จะมีเป็นในตัวนี้มา ถ้าเป็นรุ่น 98 มิลธรรมดาก็จะมีแค่ตัวนี้โช้คตัวนี้นะครับ ต่อกับห้องเครื่องหลัก แล้วก็ต่อไปเรามาดูเมาส์มอเตอร์กัน เมาส์มอเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นเมาส์มอเตอร์ของ LM นะครับ ตัวนี้นี่มีรูระบายความร้อนด้วย นี่นะฮะ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้เมาส์มอเตอร์ LM นะครับ มอเตอร์ก็จะมีหลายแบบนะครับ อย่างที่เราเรียนกันไปตั้งแต่ chapter ที่ 1 นะครับ มี HM HM ก็คือมอเตอร์อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือสำหรับพวกรถสั้นๆนะครับ Mini Cooper Fiat Abarth นะครับ Toyota Yaris นะครับ หรือว่า Honda Fit นะครับ Honda Jazz นั่นเองนะฮะ แล้วก็RM จะเป็นพวกรถเก๋งนะครับ 90 94 มิลนะครับ พวกรถเก๋งนะครับ แล้วก็ MM จะเป็นพวกรถ touring ทั้งหลายนะครับ พวกสไตล์พวกรถซิ่งต่างๆนะฮะ แล้วก็ LM ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ที่เราให้ดูนี่ตัวนี้นะฮะ ต่อมานะครับ เราจะมาดู brush มอเตอร์กัน นี่มอเตอร์ brush อันนี้โค้ดลับนะครับแหมมอเตอร์ใช้แข่งนะครับ เป็นโค้ดลับโค้ดลับนี่ครับ มอเตอร์ brush จะมี2สายนะครับ อย่างนี้อันนี้ก็คือมอเตอร์เดิมเลย Open Box นะครับ ต่อไปเรามาดูเกียร์ diff กัน นี่เกียร์ diff หน้าตาประมาณนี้ ทำหน้าที่นะครับ รับแรงจาก pinion มอเตอร์หรือว่ามอเตอร์นะครับ ส่งไปที่ล้ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่อันนี้เกียร์ diff ทีนี้มาดู pinion บ้าง pinion จะติดกับมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เรียกว่า pinion นะครับ pinion เกียร์ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เบอร์7เบอร์6เบอร์7เบอร์8นะครับ ที่แนะนำประมาณนี้แล้วในกล่องนะครับ มันจะมีไอ้ตัวนี้มาให้นะครับ นี่ ตัว น่าจะเป็นอะแดปเตอร์มอเตอร์นะครับ ผมก็ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าตัวนี้นะฮะ มันจะมีมาให้อย่างมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์เดี๋ยวนะครับ1 2 3มันจะใช้ด้วยกันได้คร่อม2เบอร์นะครับ อย่างตัวนี้ใส่เบอร์7แต่ว่า pinion รู้สึกว่าเป็นเบอร์8นะฮะ นี่ ถ้าสมมุติว่าเราจะใส่เป็นเบอร์6นะครับ pinion เป็นเบอร์เล็กลงเราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ มันจะมีมาให้ ในชุดมันนะครับ พวก Ready Set มันจะมีมาให้นะครับ ลองหาดูนะครับ ลองดู ถ้าท่านใดอยากรู้ก็ลองไปเปิดกล่องดูนะครับ มันน่าจะมีมาให้ในกล่องนะครับ ต่อไป T-plate นะครับ T-plate ของเดิมจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ T-plate แล้วก็มันจะมีอันนี้ของสำหรับ MM LM นะครับ นี่มีเขียน ถ้า RM กับ HM จะประมาณนี้มันจะยาวกว่านะครับ RM กับ HM นะครับ เทียบให้ดูเลย นี่ ฝั่งนี้ MM กับ LM ฝั่งนี้ RM กับ HM นะครับ ความยาวจะไม่เท่ากัน นี่นะครับ ต่อไปตัวรองสปริงหน้านะครับ ตัวรองสปริงหน้านี่ ทำหน้าที่เป็นตัวรองสปริงนะครับไว้ใส่บริเวณนี้นะครับ นี่ เนี่ยฮะ ใส่ถูกหรือเปล่าเอ่ย ว้าย นี่นะครับ โทษทีนะครับ ชึบ นี่นะฮะ เป็นใส่ประมาณนี้ นี่ไว้รองสปริงหน้า จะมีร่องอยู่นะครับ สำหรับ เนโร่กับ Y นะครับ จะใส่คนละร่องกันนะฮะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ลูกปืนกันบ้าง ลูกปืนต่างๆนะครับ อยู่ตามนี้นี่ ลูกปืนในชุดนะครับ จะมีในรถ1คันนะครับ อย่างพวก MINI Z มา03นะ จะมีลูกปืนเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนรูเล็กนะครับสำหรับดุมล้อนะครับล้อหน้า4อันนี้มี4ตับนะครับ ลูกปืน แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีสำหรับ ห้องเครื่องครับ1 2อันนี้จะเป็นรูใหญ่นะครับ ก็เป็น5 6แล้วนะครับ แล้วก็มีนี่ครับอีกหนึ่งนะครับในดุมล้ออยู่ในล้อนะครับ ฝั่งขวานะครับ ด้านที่อยู่กับ เกียร์ diff นะครับผม ก็เป็น 7 ตัวนะครับ ลูกปืนในรถ 1 คันจะมีทั้งหมด 7 ตัวเนาะ ต่อไปมาดูเมนบอร์ดกันนะครับ นี่เมนบอร์ดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ หลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับคลื่นแต่ละคลื่นคล้ายๆกันหมดนะครับเมนบอร์ด จะต่างกันที่ตัวเสานะครับ ASF จะเป็นเสาสีดำนะครับ ส่วน FSSS นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเสาสีขาวนะฮะ แล้วก็ FHS นะครับคลื่นสปอร์ตเสาจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ ต่อไป Steering Unit นะครับ เกี่ยวกับพวกห้อง servo ทั้งหลายนะครับ นี่พวกห้องนี้ฮะ ผมจะให้ดูทีละชิ้น นี่นะ ผมมีให้ดูเลยสำหรับบางคนนะครับที่ อยากประกอบรถเอง อยาก custom รถขึ้นมาเองนะครับ นี่ ในชิ้นส่วนแรกนะครับ อันนี้คือ servo gear set นะครับสำหรับบางคนเล่นแล้วชนมากๆนะครับไอตัวเจ้าตัวเนี้ย เนี่ยครับ servo ตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย ตรงนิ้วโป้ก้อยผมเนี่ย มันเป็นเบอร์4นะครับ มันจะแตกเป็นตัวที่แตกง่ายแตกบ่อยที่สุดนะครับ สำหรับตัวแรกตัวนี้นะครับชิ้นแรกก็คือ servo gear set นะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนได้ตัวนี้ครับที่ชอบมีปัญหาบ่อยๆนะครับ แตกมีเป็นทองเหลืองขายนะครับ ถ้าซื้อตัวนี้เปลี่ยนก็คือจบเลยนะฮะรหัส MZWC17 นะครับ ลองหามาเปลี่ยนกันได้นะครับ จบเลย นี่คือตัวแรกนะครับ ต่อมา Servo Saver ผมจะไม่มีเป็นของใหม่เนาะจะมีเป็น ของที่ผมแกะออกมาให้ดูนะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับในเซต Servo Saver ประมาณนี้ นี่นะฮะเขาจะทำ หน้าที่ save ของมันนะฮะ ต่อไปนะครับ servo motor นะครับ servo motor จะรหัสนี้ MZ408-2 นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ servo motor ดูในรถไอตัวนี้จะ ขวางอยู่นะฮะ ตัวฝาปิดมันอยู่ใต้ล่างนี้ servo motor ส่วน servo saver ที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ในส่วนตัวนี้นะฮะ ต่อไป เป็น servo motor pinion นะครับ pinion สำหรับใช้กับไอ้มอเตอร์ตัวเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ตัวเล็กๆนี่ รหัส MZ408-1 นะครับ จะอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย บริเวณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เป็น Servo VR นะฮะ Volume MZ 8-4 นะครับ ตัวนี้ VR นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ VR จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ ตัวห้องเกียร์ของมันเลย ตัวห้องเกียร์ตรงนี้นะครับ พวกชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ยทั้งหลายเนี่ยครับ ไม่รวมเฟืองนะครับ พวกชิ้นส่วนพลาสติกห้องเกียร์ก็คืออยู่ในเซตนี้นะครับ Small Chassis Small Part Set นะครับผมนี่จะอยู่ในชุดนี้เลย ในชุดนี้จะมีพวกตัวรองสปริงด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ cover นะครับ แล้วก็ มีที่ขันน็อตล้อด้วยนะฮะ แล้วก็พวกดันพวกสวิตช์ต่างๆนะครับ สวิตช์รถนะฮะ แชทลิมตัวนี้เลย MZ402 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆส่วนอื่นนะฮะ ก็จะเป็นนี่ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น kingpin นะครับ นี่เอาไว้ใส่กับตัว knuckle ไปไหนวะ นี่นะฮะ ใส่กับ knuckle นะครับ นี้ นะครับ แล้วก็อันนี้แผ่น shim นะครับ ใช้ shim นี่นะครับ ใช้ shim พวกตาม knuckle นะครับผม ลอง shim ดูนะครับ shim บน shim ล่างนะครับ shim เมื่อหาระยะนะครับ บางที เวลาเราประกอบหรือว่าเราไอ้นี่เสร็จเนี่ยครับมันจะมีระยะเหลือของสปริงอยู่นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็คือล้อยางนะครับ คนทราบดีอยู่แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูรีโมท ของ ASF นะครับ นี่ หน้าตาของรีโมท ASF ก็จะประมาณนี้นะฮะ อย่างนี้ก็ค่อนข้างเก่าหน่อย นี่นะครับสำหรับใช้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ทั้งหมด สำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับ ก็ลองย้อนดู คลิปใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะครับผม สำหรับใน chapter นี้ก็ หวังว่า ทุกๆท่านนะครับ คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับ อะไหล่นะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับผมส่วนประกอบต่างๆของรถนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองรื้อดูนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ลองศึกษาวิดีโอนี้หลายๆรอบนะครับ จนจำได้เนาะแล้วก็ ค่อยทำนะครับ จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับรถของท่านนะครับ ส่วนใน chapter ถัดไปที่เราจะพูดถึงที่เราจะเรียนนะครับ ก็คือ การประกอบตัวรถนะครับ การประกอบรถแล้วก็การ bind รีโมทนะครับ ใน chapter ที่ 3สำหรับวันนี้ก็จบ การเรียนใน chapter ที่ 2 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ